ไอ้ปูนแก้วไอ้เปียกเอ้ย กูไปในตลาดบ้านนาล่มนะคนเขาพูดกันทุกพื้นที่เลย ราคามัน10 ล้านบาท ไอ้ร้อยอันเป็นของดี ของในอดีต ไอ้ร้อยเปียก10 ล้านนั่นนะ น่าว่าตะแก ตะแกน่ะมัน10 ล้านจะจ้าแล้วก็จ้า ขีดจีดนั่น แล้วก็พอได้แล้วพอได้ตาม ขีดจีดนั่น มันตัวหนึ่ง 60,000ไม่ใช่ มากกว่าเลย เครื่องติดดอกเกียร์ไม่ก้าว มึงได้มันมาจากไหนเปียกนี่มันมาจากไหนเนี่ย ไปป๊อบกันเตโรงระบงเวียดครอก จึงตามมาอยู่ไหนครับไม่รู้อยู่ไหนปัดปลื้อแต่มันว่า ถ้าพ่อหมอมาเลี้ยงไว้มันนี่ไอ้พี่สาวมัน พี่สาวมัน แล้วพี่สาวเป็นไงอ่ะนี่กูดูเหมือนคนไม่เต็มบาท เพราะมันอยากได้ตามนี่ พี่สาวมึงปัดเพื่อเปียกแล้วมึงเชื่อไหมนะ ไอ้กว่าป้าหมอไม่ได้ไม่ต้องบอดแล้ว พี่สาวกูยิ่งนี่อ๋อคำยิ่งนะ แล้วก็ปีนี้ก็ยังยิ่งกันแหละ แต่ปิ้วบัดเรือฮะ พี่เจ้ามึงมันปิ้วบัดเรือ ไม่ใช่ปิ้วอัน นั้นมันปิ้วปากปิ้วปันโอ้ปิ้วแต่เนื้อนั้นก้าวดำ แล้วก้าวก็ยังดำก็ยัง อายุเท่าใดแล้ว แต่ยังอยู่ก็28แล้วแหละ โอ้เริ่มไปน้อย แล้วก็ตายแต่ก็โยก9 ปีนู้ อ้าว ตายแล้ว แล้วไงกูเปลือแล้วเวอร์ปอย ไหววัดนู้มึงเอาเขาไปกูเอาอ้าว แล้วมึงไม่ได้คุยไม่ได้ถามเอามาคุยเรื่องนี้ดีกว่าเว้ย ในตลาดบ้านนาลมตอนนี้ราชการ เป็นข่าวราชการของนครสักการะ ก็ประกาศหาซื้อเหรียญประจำวงองค์รัชทายาทนั้นชื่อเหรียญ เหรียญนี้ผูกคอเด็กและเด็กคนนั้นถูกกระแสน้ำพัดพามาเมื่อ20 ปีก่อน ใครมีไว้เป็นของจริงราชการจะจ่ายเงินให้ทันที10 ล้านในบุญแก้ว10 ล้าน10 ล้านอัดต้อย10 ล้านหนูเปียกฮะ10 ล้าน แล้ว10 ล้านนั้นอันเต่าเลย รำการแล้ว10 ล้านนั่นแหละอร่อยแล้วแต่เดี๋ยวตั้มอ่ะแล้วว่า10 ล้านนั้นมันเต่าได้ กูจัดตายโหงเรา เป็นเหรียญบาทเม็ดนี่ เท่าไร ก็มัน10 ล้านเนี่ยเป็นเหรียญบาทคือมัน10 ล้านเหรียญ โตแล้วแล้วตามตับผอมมือ แล้วกูตั้งมาจิ้มเลยกันเลยกันเลยจิ้มเลย10 ล้านนั้นตามได้มึงเอาอะไรมาใส่อ่ะ ใช่ปี๊บ แต่ปี๊บละ1 ล้านก็10 ปี๊บนั่นน่ะ10 ปี๊บนู่ คุณได้จริง เฮ้ย จ้าปุตโตใจไปก้อยลงมุดใจแกงหมายก็อย่าว่าโดมุดก็นอนลง ทำไมนอนก้อย ไอ้นอนก้อยมันได้เปลือแล้วกูยืนมาไม่ก้อยจุ้งว่าโดมุดไอ้เบ้อ ถึงกูนอนลงไอ้ตำมึงอะไรตำหมายก้อยเป็นอย่างมันตำ แล้วเรียนนั้นมันอยู่ไหนตองปอน ตอนสมัยข้าเรียนหนังสือตอนเล็กๆข้ามีเพื่อนคนหนึ่งเป็นลูกของยายมี แต่พี่น้องแถบถิ่นนี้ก็รู้ทั้งนั้นแหละว่ายายมีแกไม่เคยมีครอบครัวแกไม่เคยมีสามี เด็กคนนี้ไม่ใช่เป็นลูกของแกจริงๆเหรียญนี้ห้อยคอมาในวาสนา แล้วมันทำตกทำหล่นที่ท่าน้ำบ่อยกูเคยเก็บคืนแล้วอ่านว่าเหรียญประจำวงรัฐยา ตอนหลังๆมันบอกแม่มันเก็บไว้แม่ยอมมันมาห้อยคอ ถ้าเหรียญนี้เป็นของจริงไอ้บุญแก้ว <laughs> เรารีบไปเอาเถอะตอนนี้แล้วมันน่าเยอะกับมันตั้ง10 ล้าน มันยังไม่รู้เรื่องนี้ ซื้อมันสักพัน แต่ถ้า1,000มันไม่ขาย ให้มันสัก2,000 อันเลยถ้าร่องพันมันไม่ขาย 5,000ถึง5,000ก็ไม่ขายแย่งเอาเลย เราใช้กำลังแย่งเอาเลยแล้วถ้าแย่งแล้วมันไม่ขายเอาโลกเอา มันอันตรายอันตรายอะไรไอ้วัดหน้ามันมีเพื่อนอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อไอ้เตงไอ้เตงนั้นไม่พูดมาก แต่ว่ามันดอนนั่นมัน ตอบคำตอบทหารและตึงอีกคนไอ้นู่นนุย มึงเคยคบปลาไอ้นู่นนุยจริงใหญ่เปียกปลากัด ปัดเปลือปลากัดนั่น พอกูลวงมือลงไปจับเลยกวนคบเดียวคอยกูเหลา มันได้มาแต่น้องน้อย โยรูก้อนในคลองปลาเปล่าแล้วเลย ไม่ใช่ปลาเปล่าเวอร์ไม้ชิปอ่ะ ไป ไม่ต้องกลัวหรอกกูก็กลัวอยู่เหมือนกันนั่นแหละเรื่องนี้เราประมาทไม่ได้ แต่จะไปกลัวอะไร เอา ไอ้เปียกถือไว้ นี่คือเพื่อน10 คน ไอ้หนูนุ้ยเท่งมันกำแหงขึ้นมายิงเลยกูรับผิดชอบหมด เอา นี่ไอ้บ้า กระสุนอยู่ข้างในมึงใหญ่ปากกระบอกตรงกูดิไอ้บ้าเฮ้ย โลกอยู่ไหน แล้วมึงให้มันได้หรือมันจะมันรู้เรื่องไอ้ไรเนี่ยนี่ จำยิ่งเป็นใจเป็นเหมือนเลย อันโลกอยู่ไหนอะฮะอ๋อ ว่าลูกอยู่ไหน อ๋อ ลูก อยู่ในปุ้ง มุ้งแหม่มุ้งเนี่ยมันเกิดได้จากตัวเดียว ฮึ ปุ่นแก้วนั่นน่ะแล้วมึงคอยแล่โลกว่า มึงถือดีๆนายเปียกอย่าทำให้มันลั่นออกมา แพงลูกเดี๋ยวนี้เกือบ100แล้วนัดหนึ่ง ลูกแพงงั้นไว้ไป ให้หน่วยเจงดูกิน ไอ้เบลอ แล้วเรื่องไรกับลูกแพงๆไปเลี้ยงเพื่อนเรากินกันบ่เราว่าไอ้ยา กูไม่ได้มีความบาดใจแล้วกันนั้นไอ้ ไม่รู้ไล่หน่วยมึงจิ้มแล่หน่วย อ้าว เหลือให้มันได้จากเพ่ เอาคืนมาดิมึงใช้ไม่เป็นน่ะ ให้แล้ว เอาลาวปากดาวดูแก้ม มึงแนะวิธีมันดิไอ้พูดแก้วเฮ้ยมึงอย่าลืมไอ้เปียกคนนั้นไม่สมประกอบ เกิดอะไรขึ้นมามันก็เป็นผู้รับโทษเอง นั่นแหละแต่ว่ากูว่างไอ้เกิดหนูมีไข้หนีจะขอนนั่นเลย นั่นมึงยิงแรงนั่นดิยิงแรงดิ ฮะ ยิงแรงที่ ไอ้จู้เลยบอกวันนั้น ไม่ไอ้วันนี้ กูยิงเลี้ยงมึงก่อนไหมอ๋อ ไม่ได้บายใจแล้วกูป้าเนี่ยไอ้ปี้นี่จื้อ ยกขึ้น จู้เลยได้เบอร์ตาย ตื้อไปนะ ยิงอะ ไม่นี่ใจยิงเป็น มึงเอามือใส่เข้าไปในลิ้นไก่บาด้าน ไอ้เปรตเลยตึงไก่จอมือคูเหลาเลย ไอ้เบลอย้อนให้กูเอามือใส่ลิ้นไก่ จอกู ไม่รู้เรื่องเลยมันโง่ถึงขนาดนี้แต่มันรู้วันไหน เบลอแกตายลูกแต่กินกรดเปลือกเกี้ยวกินหมดมันตั้งเนื้อแดงตั้งไว้ แต่ยังไม่กินเนื้อแดงกรานตามเปือน เบลอแต่อ้องโบนกินเนื้อแดงกูกินเปลือกเกี้ยวไม่ใช่เคยข้อที่กู ฉันเชื่อใจเปรตกินเนื้อแดงกินเปลือกเกี้ยว ตั้งเนื้อแดงไว้แต่มันเบลอนะ มึงยกจะยกกันน้องยกขึ้น ยกไอ้จุ้งยกกันน้องยกไอ้ปนหัวไปล่วงนี่ยกจัง ไม่ยก ยกจะน้องเปียกยกไม่ยกขยะยกยกไป แปลกจริงไอ้เนี่ยมันทำการนี่กูตั้งแต่เปียกมากูเป็นโรคหัวใจกินยาทุกวัน ยิงแหล่มือสั้นเอา ใช้อ่างนกอ่างนก อ่างนกเหลือกล้วยมันนั่นแหละมันเลย แล้วกูช่วยดื้อบิดตายโหกับเราอันแรก ไอ้ตรงหมูจอนยิงแหละที่ไอ้กาดมาจากวักที่เอาไอ้นัด เป็นไง แหม จับ มึงแลแม่นไหม โลกมันโตกมูลต่อ แล้วบอกมันโตกมึง ตั้งโต๊ะตั้งเต็ง เต็งแหมมึงเลย เอาไปพวกแก มึงขอคืนมาก่อนก็ได้ ไง โอ้ แนบมือ ว่าไปเปล่า เดี๋ยวก็หมดเอาได้นี่ โอ้โห ใช่ นั่น เหลือเชื่อนะ นอนในรังแล้วยังไง อ่ะ ไป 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 เดินทางเว้ย มึงค่อยๆ ดูมันด้วยนะเว้ย เสียงดังไปเดี๋ยวโดนแน่เนี่ย ไม่มีอนุญาตนะ ปืนไม่อนุญาตนั่น ดีไม่กี่ทั้งวัน เอาไม่ใช่เป็นญาติแล้ว